สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อวงในบาเลนเซียยืนยันจอจิมามาร์คดาชิวิลี่สนใจย้ายซบลิเวอร์พูลและได้แจ้งเรื่องนี้กับผู้บริหารของสโมสรเรียบร้อยแล้วมีรายงานอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับดีลการย้ายทีมของจอจิมามาร์คดาชิวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียและสโมสรไอ้ค้างคาวบาเลนเซียที่ณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจรวมไปถึงอีกหลายสโมสรชื่อดังที่ต่างอยากจะได้ตัวผู้รักษาประตูฟอร์มแรงรายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันและจากข่าวล่าสุดที่ออกมาในวันนี้ดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลของเรานั้นกำลังมีโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเดี๋ยวนี้ โดยตามรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอ็กโคที่อ้างอิงข้อมูลจากโคเป้บาเลนเซียก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าจอจิมามาร์คดาชิวิลี่ที่ณตอนนี้กลับมาจากช่วงพักร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังไปรับใช้ทีมชาติจอร์เจียสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาและเมื่อตัวของผู้รักษาประตูรายนี้เดินทางมาถึงสโมสรบาเลนเซียตัวของเขานั้นก็ได้เข้าพบกับผู้บริหารของสโมสรในทันทีเพื่อสอบถามถึงข้อเสนอจากทีมที่สนใจและโอกาสการย้ายทีมที่มีเข้ามาที่ตัวของเขาโดยตัวของเขานั้นก็มองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในอาชีพการค้าแข้งที่ตัวของเขานั้นจะไม่ยอมพลาดโอกาสที่ดีแบบนี้ไปโดยเด็ดขาดโดยจอจิมามาร์คดาชิวิลี่มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่น่าสนใจมากที่สุดในสายตาของเขาในตอนนี้นั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปและได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งถือได้ว่าเป็นโปรไฟล์ที่ครบถ้วนตามที่มือกาวรายนี้ต้องการโดยทางด้านของสโมสรไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวมามาร์คดาเชวิลี่ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากมีข้อเสนอจำนวนเงิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรหรือ สามสิบถึงสามสิบสี่ ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาให้กับทีมของพวกเขาพิจารณาโดยความตั้งใจของมามาร์คดาชิวิลี่นั่นคือการเข้ามาแทนที่ของอลิซงเบเกอร์หลังมีข่าวลือหนาหูในระยะหลังๆว่าผู้รักษาประตูชาวบราซิลรายนี้กำลังที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในอนาคตอันใกล้นี้อย่างไรก็ตามทางด้านของปีเตอร์ลิมเจ้าของสโมสรไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนั้นมองว่าทีมของพวกนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวมามาร์คดาชิวิลี่ออกจากทีมให้กับทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเต็มจำนวนเท่านั้นและทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียนั้นก็กำลังพยายามตั้งเงื่อนไขว่าจะขอใช้งานผู้รักษาประตูรายนี้แบบยืมตัวต่อไปจนกว่าจะจบฤดูกาลหน้าซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจคว้าตัวผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียรายนี้มาร่วมทีมแล้วแล้วก็ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้งานผู้รักษาประตูรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านู่นเลยเว้นแต่ว่าอาลิซงเบเกอร์จะย้ายออกจากทีมไปเร็วๆนี้ หงส์แดงยังไม่เจอตัวจริงเบอร์หก เอนโดหลุดตัวจริงหลังฟอร์มไม่เข้าตา อาร์เนอร์เล็งแข้งใหม่เสริมแดนกลาง ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตกำลังประสบปัญหาในการหาผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือเบอร์หกหลังจากผลงานในช่วงปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาไม่เป็นไปตามที่คาดหวังวัตรุเอนโดกองกลางชาวญี่ปุ่นเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมแรกแต่ไม่สร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตได้จึงส่งผลให้เขาหลุดจากตำแหน่งตัวจริงในสองเกมหลังสุดอาร์เนอร์สล็อตเลือกที่จะทดลองใช้งานเคอร์ติสโจนและโดมินิกโซบอสไลในตำแหน่งเบอร์หกแทนซึ่งทั้งคู่ก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจแต่ก็ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรที่น่าสนใจคือเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับในบางช่วงของเกมและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงตอนที่เจอร์เก้นคล็อปเป็นกุนซืออยู่นอกจากนี้แล้วยังมีเทรนีโอนี่ดาวรุ่งในวัย สิบเจ็ด ปีก็ได้โอกาสลงสนามมากกว่าเอนโดในช่วงปรีซีซั่น สถานการณ์ดังกล่าวจึงบ่งชี้ว่าลิเวอร์พูลยังคงมองหาผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์หกที่สามารถเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างแท้จริงซึ่งอาจจะต้องรอจนถึงช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบต่อไปหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เล่นที่มีอยู่ภายในทีม อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าระบบของอาร์เนอร์สล็อตแตกต่างของเจอร์เก้นคล็อปแบบชัดเจนในยุคของ เจ เค สามประสานในแดนหน้าจะเป็นกำลังสำคัญและเป็นเดอะแบ็กของทีมแต่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตมิดฟิลด์จะเป็นหัวใจสำคัญในระบบการเล่นของเขาและเท่าที่เห็นเอนโดมีปัญหาเรื่องสปีดบอลเขาดูช้าเกินไปและในตำแหน่งนี้นอกจากจะรับเก่งแล้วอาร์เนอร์สล็อตยังต้องการคนที่ออกบอลที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ อาร์เนอร์สล็อตลั่นนูนเยสคือหน้าเป้าตัวจริงของลิเวอร์พูลไม่ใช่ปีกซ้ายดาร์วินนูนเยสกองหน้าจอมถล่มประตูของทีมชาติอุรุกวัยรับการยืนยันจากอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลว่าเขาจะได้รับบทบาทสำคัญในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของทีมอย่างแน่นอน แม้ว่านูนเยสจะเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งปีกซ้ายสมัยค้าแข่งกับเบนฟิก้าแต่อาร์เนอร์สล็อตก็มองถึงศักยภาพที่แท้จริงของเขาในฐานะดาวยิงตัวจบสกอร์และได้แจ้งแผนการนี้ให้กับนูนเยสได้รับทราบแล้วระหว่างช่วงเก็บตัวกับทีมชาติอุรุกวัยก่อนทำศึกโกปาอเมริกา ผมเชื่อมั่นว่าดาร์วินนูนเยสมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะเป็นกองหน้าระดับโลกได้อาร์เนอร์สล็อตกล่าวเขาแข็งแกร่งรวดเร็วและมีสัญชาตญาณการทำประตูที่ยอดเยี่ยมผมจะสร้างระบบการเล่นที่ดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้มากที่สุดแม้ว่าในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนูนเยสจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการพลาดโอกาสการทำประตูอยู่บ่อยครั้งแต่อาร์เนอร์สล็อตเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถแก้ไขจุดอ่อนนี้ได้และจะทำให้นูนเยสกลายเป็นอาวุธสำคัญในการไล่ล่าตะข่ายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่จะถึงนี้ คราวนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ตั้งตารอคอยชมผลงานของดาร์วิน นูเยสในบทบาทใหม่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตซึ่งมีสไตล์การทำทีมที่เน้นเกมรุกดุดันและน่าตื่นเต้น เอเลียตหรือโซบอสไลใครจะได้ลงเล่นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูล ช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตได้ลองจัดกองกลางลิเวอร์พูลใหม่โดยให้ทั้งฮาวิเอเลียตและโดมินิกโซบอสไลลองเล่นเป็นกองกลางตัวรุกซึ่งทั้งคู่ก็ทำได้ดีเลยโดยเฉพาะเอเลียตที่ฟอร์มแจ่มจนแฟนอยากให้ลงเป็นตัวจริงแทนโซบอสไลที่ดูมีประสบการณ์มากกว่าและสล็อตจะเลือกใครล่ะเป็นตัวจริงในเกมเปิดฤดูกาลกับอิปสวิชทาวน์เอเลียตตัวทำเกมธรรมชาติฮาวิเอเลียตมีพรสวรรค์นะครับแต่ไม่เคยได้ลงตำแหน่งที่ใช่เลยตอนอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปส่วนมากก็เล่นเป็นปีกก็ไม่ work เพราะไม่เร็วและเท้าขวาก็ไม่แข็งส่วนความสามารถทางด้านเทคนิคก็ไม่ค่อยได้ใช้ตอนเล่นเป็นกองกลางที่ต้องเน้นเกมรับแต่พอสล็อตมาคุมทีมสไตล์การเล่นก็เปลี่ยนไปกองกลางมีอิสระในการสร้างสรรค์เกมมากขึ้นซึ่งเข้าทางเอเลียตเลยดูได้จากตอนปรีซีซั่นที่เกมเจอกับอาร์เซนอลและแมนยูโดยเฉพาะเกมกับปืนใหญ่ที่เอเลียตแอสซิสต์ไปถึงสองลูกสวยๆแถมลูกที่สองเป็นการชิปบอลให้กับคาวาโยยิงได้อย่างเฉียบขาดแสดงเห็นเลยว่าเขาทำเกมจากแดนกลางได้ดีแค่ไหนนอกจากนี้เอเลียตยังครอบครองบอลได้ดีอีกด้วยเขาพาบอลขึ้นหน้าล่อให้คู่แข่งมาประกบเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยแถมเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเองยังพัฒนาได้อีกเยอะสล็อตน่าจะปั้นให้เป็นกองกลางตัวทำเกมของทีมที่กำลังต้องการได้เลย ส่วนโดมินิกโซบอสไลตัวเก๋าที่ไว้ใจได้โซบอสไลเป็นตัวหลักในกองกลางของลิเวอร์พูลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วลงเล่นตัวจริงในลีกไปถึง ยี่สิบห้า เกมแถมมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมลุ้นแชมป์ด้วย เขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ยิงจ่ายและเลี้ยงบอลได้ดีที่สุดคนหนึ่งในลีกเลยนะซึ่งแสดงเห็นว่าเขาปรับตัวกับตำแหน่งที่สล็อตต้องการได้แถมยังเป็นกัปตันทีมชาติฮังการีอีกด้วยนะ ทั้งทั้งที่อายุยังน้อยแต่ช่วงปรีซีซั่นโซบอสไลไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ผ่านเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดกับแมนยูเพราะเหนื่อยล้าแถมเพิ่งกลับมาจากการเล่นให้กับทีมชาติฮังการีอาจจะต้องใช้เวลาเรียกความฟิตหน่อยแต่เชื่อได้ว่าสล็อตก็คงอยากจะให้เขากลับมาเป็นตัวหลักในแดนกลางเหมือนเดิม โซบอสไลมักจะสร้างโอกาสด้วยการจ่ายบอลทะลุช่องมากกว่าเลี้ยงเองนะฤดูกาลที่แล้วเขาก็ทำแบบนี้ได้ดีจากตำแหน่งที่ลึกกว่าทางฝั่งขวาถึงจะแอสซิสต์ได้ในลีกแค่สามลูกแต่การจ่ายบอลของเขาก็ช่วยให้ทีมเล่นเกมบุกเร็วขึ้นได้เยอะโซบอสไลยิงไกลก็ดีได้ด้วยนะเท้าขวานี่หนักเลยแถมลูกตั้งเตะก็อันตรายแต่ตอนอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปไม่ค่อยได้โชว์ของเท่าไหร่นักเพราะไม่ค่อยมีพื้นที่ให้ได้เล่น แต่พอมาอยู่ในยุคของสล็อตน่าจะได้เล่นสูงขึ้นถ้าคู่แข่งถอยไปอุดก็ลองส่องไกลได้เลย มีเวลาแต่งบอลนานด้วย ตัวเลือกอื่นๆก็มีนะฮะของสล็อตอย่างเช่นเคอร์ติสโจนกับไรอันสกาเฟนแบร์กก็เป็นตัวเลือกดีนะแต่สล็อตน่าจะให้เล่นต่ำหน่อยโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์จากแดนกลางฟาบิโอ คาร์วัลโยก็ฟอร์มดีตอนช่วงปรีซีซั่นชอบเล่นตรงกลางด้วยแต่มีข่าวว่าจะย้ายทีมแถมยังไม่เคยมีประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่ไม่น่าจะได้ลงเล่นบ่อยๆส่วนอีกทางเลือกก็คือดันกองหน้าลงมาเล่นอย่างดิโกโชต้าหรือโคดี้กาโปแต่สล็อตยังไม่เคยลองให้โชต้าเล่นตรงนี้ส่วนกัปโปก็เด่นตอนเล่นริมเส้นมากกว่าสรุปแล้วตำแหน่งเบอร์สิบนี่น่าจะขับเคี่ยวกันระหว่างเอเลียตกับโซบอสไลแม้ว่าตอนแรกเอเลียตอาจจะได้ลงก่อนเพราะโซบอสไลอาจจะยังไม่ฟิตเต็มที่แต่สล็อตคงจะหมุนเวียนนักเตะไปเรื่อยๆตามสถานการณ์เอาเป็นว่าการมีตัวเลือกในแดนกลางเยอะขนาดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลนะครับทั้งสองคนน่าจะได้แข่งกันทำผลงานให้ดีขึ้นแถมยังใช้งานได้หลากหลายรูปแบบอีกด้วยเชื่อว่าทั้งเอเลียตและโซบอสไลจะโชว์ฟอร์มได้สุดยอดภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลอาจมีเซอร์ไพรส์ด้วยการกลับมาเล่นล่าตัวมานูเอล อูการ์เตอีกครั้งหลังนักเตะรายนี้ไม่ใช่เป้าหมายของทีมปีศาจแดงอีกต่อไปแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาความเป็นไปได้และอาจเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการกลับมาไล่ล่าตัวมานูเอล อูการ์เตกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าสู่ทีมอย่างจริงจังอีกครั้งในช่วงสามสัปดาห์ที่เหลืออยู่ก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะปิดตัวลง หลังจากที่ณตอนนี้ได้มีคำยืนยันอย่างชัดเจนและแน่นอนออกมาแล้วว่ามานูเอล อูการ์เตนั้นไม่ใช่เป้าหมายการย้ายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้ว โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นทางด้านของเดวิดออสตินนักข่าวชื่อดังจาก The Atlantic ก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังทำการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนและจะต้องเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกต่างประเทศเท่านั้นซึ่งนั่นก็ทำให้มีรายชื่อนักเตะหลายรายเข้ามาเกี่ยวข้องกับดีลการย้ายทีมของลิเวอร์พูลในทันทีและหนึ่งในนั้นก็คือมานูเอล อูการ์เตกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงที่กลับมาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นประกาศถอนตัวออกจากดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะมองว่าค่าตัวจำนวนห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าจิตวิทยาของเขานั้นถูกมองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไป และล่าสุดก็ได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของ ที บี อาร์ Football ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเตรียมทำเซอร์ไพรส์ด้วยการกลับมาอยู่ในดีลการไล่ล่าตัวมานูเอล อูการ์เตอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและนักเตะรายนี้ก็ค้าแข้งอยู่ในลีกต่างแดนตามที่ The Atlantic ออกมากล่าวอ้างอีกด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้มีการตั้งคำถามมากมายว่าลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมานูเอล อูการ์เตเข้าสู่ทีมแบบจริงจังหรือไม่เพราะณตอนนี้ดูเหมือนว่า ลิเวอร์พูลกำลังทางสะดวกเป็นอย่างมากสำหรับดีลนี้และจากการที่มานูเอล อูกาเตพลาดหวังจากการย้ายไปสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วนั้นก็อาจจะทำให้นักเตะรายนี้ตัดสินใจย้ายสลับขั้วเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน และประกอบกับการที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือเวลาในตลาดการซื้อขายนักเตะอีกไม่มากแล้วเพราะฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์หน้านี้แล้วดังนั้นค่าตัวจำนวนห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้ทีมของมานูเอล อูกาเตนั้นทางลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการจ่ายเงินในเร็วนี้ดังนั้นนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้มาเสริมทัพถ้าหากว่าทีมหงส์แดงนั้นยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงพิจารณาในเร็วๆนี้ จิ๊กซอว์สำคัญเจมี่ กาลาเกอร์หวังลิเวอร์พูลชิลกอร์ดอนร่วมทัพ คว้ามาร่วมทีมให้ได้ เจมี่ กาลาเกอร์เปิดอกส่วนตัวหวังว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวแอนโทนี กอร์ดอนมาเสริมความแข็งแกร่งโดยมองว่าหงแดงขาดนักเตะจี๊ดจ๊าดแบบนี้มาพักหนึ่งแล้ว เจมี่ กาลาเกอร์อดีตยอดกองหลังของสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวส่วนตัว ว่าณตอนนี้ตนอยากให้หงแดงคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเก่งของนิวคาสเซิลมาร่วมทีมให้ได้จนถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้นักเตะหน้าใหม่แม้แต่คนเดียวแต่พวกเขาก็มีข่าวกับแข้งหลายรายเช่นเดียวกันซึ่งในนั้นก็คือกอร์ดอนปีกในวัย ยี่สิบสาม ปีชาวเมืองลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เกิดรวมถึงเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วด้วย เจมี่ กาลาเกอร์เปิดเผยว่าผมคิดว่ามันจะเป็นการซื้อที่ดีของลิเวอร์พูลผมเป็นแฟนตัวยงของเขาผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาไม่ได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษมากไปกว่านี้ เขาเป็นนักเตะที่เร็วมากๆจนสามารถฉีกกระชากกองหลังได้เป็นชิ้นๆ ทั่วโลกนี้มันมีนักเตะไม่มากนักหรอกที่สามารถทำแบบนั้นได้ผมชอบเขามากๆแต่ผมก็มั่นใจว่าหลายคนของทีมอื่นๆก็ชอบเขาเช่นเดียวกันตอนนี้เขาอยู่กับนิวคาสเซิลซึ่งถือว่าเป็นทีมชั้นนำทีมหนึ่งแต่มันก็มีข่าวลืออย่างหนาหูว่าเขาถูกเสนอให้กับลิเวอร์พูลเหมือนกัน ก่อนที่ตลาดรอบนี้จะปิดทำการนะมันยังเหลือเวลาอีกเยอะผมคิดว่ามันมีหลายทีมที่จะทำการเสริมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเพราะที่ผ่านมามันติดศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถหาคนที่จะเข้ามาชดเชยความเร็วในการเล่นเกมรุกที่หายไปจากสมัยที่มีซาดิโอ มาเน่อยู่ในทีมได้เลยพวกเขาจำเป็นจะต้องมองหาตัวแทนในส่วนนั้นให้ได้ โอกาสสุดท้ายอดีตแข้งฟันธงอนาคตนูนเยสกับลิเวอร์พูล ฟองเลอเบิร์ฟนะครับอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าดาร์วิน นูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลจะได้พิสูจน์ตัวเองกับพลพรรคหงส์แดงเป็นปีสุดท้ายเลอเบิร์ฟกล่าวว่าผมคิดว่ามันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายสำหรับดาร์วิน นูนเยสแล้วล่ะบางทีอาร์เนอ สล็อตอาจจะทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นได้แล้วเราต้องดูว่ามันจะได้ผลหรือไม่ เรากำลังพูดถึงลิเวอร์พูลทีมที่เคยมีกองหน้าอย่างเอียนรัต ล็อบบี้ฟาวเลอร์ ไมเคิลโอเว่น เฟอร์นันโด ตอเรส และหลุยส์ซัวเรส พวกเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อพลาดโอกาสมากมายแบบนี้ และพวกเขามีเวลาและความอดทนจำกัด ผมคิดว่าดิโก้โจต้ายังคมกว่านูนเยสเสียอีก นูนเยสยังดูงะๆเกินไปหน่อยกับสโมสร แต่พอเราเห็นเขาเล่นในศึกโคปาอเมริกา ทั้งที่นั่นคือนักเตะคนเดียวกัน แต่เขาดูไม่มีความกดดันเหมือนตอนเล่นที่แอนฟิลด์เลย ซึ่งเขาอาจเหลือเวลาไม่มากในการปรับตัว เพราะฐานะกองหน้าคุณต้องทำประตูให้ได้ นั่นคือเครื่องพิสูจน์สำหรับดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากเบนฟิก้ามาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยลงเล่นรวมทุกรายการไป เก้าสิบหก เกม ซัดไป สามสิบสาม ประตูนะฮะ กรีดสเกลเซอร์ คุ้มค่าซ้อมหนักซัดให้หงสักที กอตตาเซมิการกับแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลบอกปีซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ คุ้มค่าที่เสียเหงื่อเป็นปิ๊บ ทั้งเรียกฟิตหรือวิธีการเล่นแบบฝากบอลทีมเมทและวิ่งหาพื้นที่ว่าง เพราะสามารถพังตะข่ายได้สำเร็จ แม้เป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตาม เจ้าของฉายากรีดสเกลเซอร์นะครับ ตั้งแต่มาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบ ไม่เคยทำประตูได้แม้แต่ลูกเดียวในเกมอย่างเป็นทางการมีเพียงแค่ สิบแปด แอสซิสต์ กระทั่งมาทัวร์นาเมนต์แมตช์สหรัฐอเมริกาทัวร์ปรีซีซั่นสามารถพังตะข่ายได้ ในนัดถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อศูนย์ โดยปลุกความเชื่อมั่นแก่ตัวเองและพวกพ้องน้องพี่ให้ต้อนรับแนวทางเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตว่างานนี้ไม่มีเหนื่อยฟรี นั่นคือวิธีการเล่นที่เราเล่น แล้วทุกคนก็เปี่ยมด้วยความมั่นใจ กองหลังในวัย ยี่สิบแปด ปีกล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ผมคิดว่ามันออกมาดีมากๆ คุ้มที่เราซ้อมกันหนักภายใต้เฮดโค้ชคนใหม่ แนวคิดใหม่ๆ ดังนั้นขอแค่ต่อยอดมันขึ้นไป ทำงานให้หนักเข้าไว้ ก็เชื่อขนมกินได้เลยว่าสามารถดีขึ้นได้อีก คิดว่าหนึ่งในความฝันของผมได้เป็นจริงด้วย คือคือการพังตะข่ายแก่สโมสรแห่งนี้ ใต้เครื่องแบบตัวนี้ มันยังเป็นวันเดียวกับที่ลูกชายของผมคลอด ดังนั้นตัวเองจึงสุขคูณสอง ทั้งประตูที่ทำได้และหลานตัวน้อยลืมตาดูโลก การตอบรับจากแฟนบอลที่เซาท์แคโรไลนาก็ยอดเยี่ยม มันดีเสมอเวลาที่ลิเวอร์พูลไปแข่งต่างแดน ได้เห็นฐานกองเชียร์ซึ่งกระจายไปทั่วโลก ขับขานแก่สโมสรของเรา พวกเรายิ่งมีความสุข และอยากจะขอบคุณพวกเขามากๆ โดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ เหลือเกมอุ่นเครื่องพบกับเซบีย่าในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ที่ยืนยันแล้ว โดยอาจจะมีการแทรกแมตช์ที่จะพบกับลาสปามาสอีกหนึ่งเกม ซึ่งจะเปิดฤดูกาลใหม่ในการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ดสิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Into your love, I would love to drown. I need that story I used to.